กองไม้นะคะ อยู่ใต้ถุนนะคะ รื้อออกมาแล้ว ดูสภาพเด้อ ดูสภาพ นี่ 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 ที่รื้อออกมาคือปลวกกินหมดแล้ว นี่เด้อ ไม้ประแดงเด้อ นี่ อันนี้เหมือนดูดีเด้อ เหมือนดูดี เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ยังดูดีอยู่เลย แต่ดูนะคะ ดูข้างในนะคะ ดูนะคะ อันนี้ไม้มันไม่ได้แช่น้ำหรือเปล่า มันไปหมดแล้ว ข้างนอกดูดี แต่ข้างใน เนี่ยนะคะ เนี่ย อันนี้ไปหมดแล้วเด้อ แต่ไม่รู้จะเหลือกี่ตัว เนี่ย ไปหมดเลย มันปลวกกินหมดแล้ว อันนี้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้ดูเด้อ